สวัสดีปีใหม่ <laughs> สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเช้าวันที่ 1 มกราคม ปี 2566 หรือว่า 2023 เนาะค่ะพี่น้อง จุลี่หัวก็ตื่นเด้อค่ะ ตื่นขึ้นมาเห็นท้องฟ้าแบบนี้ จุลี่ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแสงใหม่ของเช้าวันที่ 1 เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เช้าวันใหม่ จุลี่หัวก็ตื่นดอกค่ะ เอาบัดนี้ให้เบิ่งแค่ซ้ำนี้ซะก่อนค่ะ เดี๋ยวสายๆมาว่ากันใหม่ มาค่ะบัดนี้พี่น้องขึ้นไปเล่นเทิงเขากันค่ะ มื้อนี้จุลี่พาพี่น้องขึ้นไปเล่นหม่อง ski หม่องเพิ่นมา ski กันเด้อค่ะหม่องเพิ่นมาเล่นหิมะกันเนาะพี่น้องเนาะฮอดแล้วค่ะฮอดหม้องจอดรถแล้วหม้องนี้เพิ่นสิขึ้นมาเล่น ski กันเด้อค่ะ จากบ้านจุลี่มาฮอดนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่เดี๋ยวหาหม้องจอดรถแล้วมาเบิ่งกันอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถึงแล้วฮอดหม้องจอดรถแล้วค่ะ นี่อันพระเอกกับลูกชายสิมาเล่น ski เด้อค่ะ จูลี่สิมาเป็นกองเชียร์ซื่อๆดอก <laughs> เล่นนำเพิ่นบ่เป็นค่ะ เคยฝึกอยู่ 2 ปี ล้มแล้วเซาเลยค่ะ นี่สองพ่อลูกค่ะสองพ่อลูก มาวันนี้ได้ตั๋วขึ้นลิฟต์แล้วค่ะ เดี๋ยวสิย่างไปขึ้นลิฟต์ จูลี่บ่ได้เล่นนำเพิ่นนะคะ มีแต่พ่อกับลูก Have fun. อือฮะไปส่งเพิ่นขึ้นลิฟต์แล้วก็เดี๋ยวจูลี่สิไปหาหม่องนั่งเด้อค่ะ หาหม่องนั่งท่าหาหม่องนั่งกองเชียร์ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่าบ่แม่นมื้อวัน บ่แม่นวันสุดสัปดาห์เนาะค่ะบ่แม่นศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้เนาะค่ะเนาะเป็นวันธรรมดาคนก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ พู้นเด้อค่ะลิฟต์ ที่เพิ่น สิขึ้นไป ski กันค่ะ หม้องนี้ เพิ่นเอิ้น Mount Baker เด้อค่ะ Mount Baker skiarear นี่ เดี๋ยวรอเบิ่งเพิ่นขึ้นลิฟต์กัน พ่อกับลูก Have fun you guys จะไปต่อแถวแล้วค่ะจะไปต่อแถว
It is.
ไปรอขึ้นลิฟต์
It is nice.
ไปรอขึ้นลิฟต์ว่าซั่น มาแล้วค่ะ สองคนพ่อลูก วู้ฮู้ Have fun ไปพี่น้องเดี๋ยวจุลี่สิเข้าไปข้างในนี่เด้อไปหาหม่องนั่งเด้อค่ะ นี่วิวข้างนอกอันนี้เขาเอิ้นMount Junction เด้อค่ะนี่ Mount Junction ไปเดี๋ยว เข้าข้างในกันค่ะ เห็นน้ำ glacier บ่ค่ะสีฟ้าๆอยู่เทิงยอดเขา ไปเข้าไปหาหม่องนั่งบัดนี้หนาว ได้เวลากลับแล้วค่ะ นี่อ่ะเบิ่ง พอแล้วว่าซั่น สองพ่อลูกเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งเด้อค่ะ นี่ พุ่น แดดเริ่มบ่มีแล้วค่ะเริ่มบ่มีแดดแล้ว อากาศเริ่มเย็นเย็นเย็นลง กว่าเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิกลับแล้วเด้อค่ะ นี่ <laughs> ยังยิ้มได้อยู่ค่ะยังยิ้มได้อยู่ <laughs> จุลี่มาเป็นกองเชียร์เด้อค่ะมื้อนี้ พ่อกับลูกมาเล่น ski เล่นเล่นบ่เป็นนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาเป็นกองเชียร์เอาซื่อๆ <laughs> เคยเล่นอยู่2 ปี พอล้มแล้วบ่เอาอีกเลยค่ะเลิกเล่นเลย <laughs> สั่นละสนะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ จูลี่ก็ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าแล้วก็ สายๆบ่ายๆมาเที่ยงๆมาจูลี่ก็พาขึ้นเขามาเล่น มาเบิ่งหม่องเพิ่นเล่น ski กันเนาะค่ะเนาะ คันซั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้แหล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะพี่น้อง